สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลใบนี้ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ quest บททดสอบ Yachimatahiko นะฮะ ความลับของเอเลบอสจุดจะอยู่ตรงประมาณนี้ของ Enkanomiya เลยนะคุณผู้ชมจะขึ้นเป็น quest โลกแบบนี้เลยนะครับ มารับ quest ปุ๊บ แล้วให้เรากดมาที่บททดสอบอันแรกเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็กดนำทางไปได้เลย แล้วก็ไปตามทางเส้นทางนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้า warp น้ำขึ้นไป มาถึงจะมาเจอยูดะนะครับ ฟังแป๊บหนึ่งเขาก็จะให้เราไปปลด puzzle หนึ่งนะฮะ เนี่ยเราต้องเอาแสงสว่างมาใส่อันนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนก่อน ถ้าใครเป็นตอนกลางคืนอยู่นะตอนเนี้ย นี่ครับ อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ ต้องขึ้นไปบนสุดก่อนนะครับคุณผู้ชม มาปรับให้เป็นสว่างก่อนนะ ปรับเสร็จปุ๊บ ลงมาข้างล่างเลยครับ ลงมาเอานี้เลยคุณผู้ชม ปลดปล่อยเปลวไฟแห่งประตูทั้งสี่นะครับ อันนี้อันแรกเนาะ แล้วก็มาข้างหลังสุดนะครับ เพื่อที่จะมาตีอันนี้แหละ ใช้แสงตีฟึบ มันจะเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม ให้เราขึ้นไปข้างบนสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเราจะมาปลดตรงนี้ เพราะตรงนี้ใช้แสงของความมืดนะฮะ นี่เปลี่ยนให้เป็นความมืด แล้วก็ลงมาตามนี้เลยนะครับ นี่มาแล้วกดตีฟึบ แล้วก็เลื่อนประตูออกมา แล้วก็ไปเก็บลูกไฟลูกที่สอง โอเค ลูกที่สอง ลูกที่สาม ขึ้นไปข้างบนต่อเลยครับ ประมาณนี้เลย ขึ้นไปจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ให้เราข้ามไปฝั่งนู้นไปตีทีนึง เป็นกลางคืนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ให้อันเนี้ยกำแพงเนี้ยเลื่อนมา เสร็จปุ๊บ เดินกลับไปที่เดิมนะครับ ไปในประตูไปเอาเปลวเพลิงนั้นเลย นี่คือเปลวเพลิงลูกที่สามแล้วนะครับ โอเค ลูกที่สี่ก็ขึ้นไปที่สูงสูงนะคุณผู้ชมตามนี้เลยนี่ ปีนขึ้นมา เพราะเปลวไฟลูกที่สี่มันจะลอยประมาณนี้ เราก็บินไปเอาเลยแล้วกันเนาะ มาตรงจุดสูงสุดให้มันประมาณนี้สัมผัสเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาที่บททดสอบต่อไปนะฮะ นำทางไปเลย ตามนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมมาอีกเกาะหนึ่งขึ้นวาร์ปไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ วาร์ปน้ำขึ้นไป ขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดเนาะ เอกิก็จะให้เราไปทำบททดสอบอีกแล้วนะครับ ไปตามนี้เลยแล้วเข้าวาร์ปนี้นะครับ คุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปเร็วๆนั่นเองนะ ขึ้นมาตามจุดแล้วตีมอนก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดอันนั้นกันเนี่ยสำรวจกดสำรวจปุ๊บมันจะบอกจุดขึ้นมานะครับ เปลวไฟทั้งสี่จุดเลย โอเคประมาณนี้เนาะแต่ก็ตามผมมาได้เลยนะครับทั้งสี่จุดนี้เพราะว่ามันจะไม่มีขึ้นจุดให้นะฮะเราต้องเดินหาเอาเอง จุดแรกจุดแรกตามนี้เลยนะครับ เดินตรงมาเดินตรงมาแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้เนาะ มาปีนขึ้นอันเนี้ย ปีนถึงจุดสูงสุดนี่เจอละ อยู่ใกล้ๆจุดสำรวจเลยนะครับ สำรวจอยู่ตรงนู้น ไปจุดที่สองก็จะประมาณนี้นะครับเดินมาข้างหลังนี้ แล้วก็บินไปฝั่งนู้นเลย เราจะเห็นจุดที่สองแล้วนี่ไงที่มีมอนอยู่นะครับเราไม่ต้องตีก็ได้ไปเก็บได้เลย นี่คือไฟจุดที่สอง เปลวไฟลูกที่สองมาแล้วลูกที่สามก็วิ่งตามนี้เลยนะครับ โอเคจะอยู่บนเสานะคุณผู้ชมเสาฝั่ง นี้ฝั่งนี้นี่ครับ ปีนขึ้นไปเก็บพลังงานก่อนเนาะให้มันเต็มๆหน่อยเดี๋ยวปีนไม่ถึงเราร่วงนะครับ อันนี้ปีนได้ ฟึบนี่ลูกที่สาม แต่ในจอผมอาจจะสองนะเพราะผมข้ามไง เราจะไปเก็บอีกลูกสุดท้ายนะครับ ก็คือวิ่งมาตามนี้เลย ใกล้ๆกับโดมที่มีแสงอันเนี้ยขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป มาเจอละ อันนี้คือ อันนี้คือลูกสุดท้ายนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าโดมข้างหลังไปเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เอ็น พี ซี รออยู่เนาะกดปุ๊บเราก็เลือกไปที่ที่สามต่อเลยครับ ที่ที่สามมาแล้ว ที่สุดท้ายแล้วนะครับคุย กด teleport ก่อนแล้วก็คุยกับไดมอนด์ ตรงนี้ก็มาตรงปลายๆนะครับเพราะมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยตรงนี้เราต้องต่อสู้กับมอนนั่นเองนะฮะ โอเค เปิดไฟอันนี้สี่จุดปุ๊บมอนก็จะออกมานะคุณผู้ชมพอมอนหมดปุ๊บเราก็ปีนขึ้นไปข้างบนได้แล้ว ปีนไปเก็บลูกไฟสี่ดวงโอเคได้แล้วนะครับ เรียบร้อยเราก็กลับไปหาคนเดิมได้เลยเจ้าของ quest อิโบชิ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย